เปรียบเหมือนเพชรในเรือนแหวน ไม่คลอนแคลนขยับ มีราคา ขนาดนับ ไม่ใช่ ประดับ ลองคาม
แม่ไม่มีทุกข์โศกสม มีสนม นางใน มาคอยเฝ้า เอาใจ ไม่เคยมีใคร เหยียดหยาม
พี่รับสาร อาจ มาจากกษัตริย์ เมืองเขมร เหมือนมันมีจิต คิดรังแก เพราะมาพูดแย่ เหยียดหยาม แต่พี่ตอบสาร เขาไปแล้ว หูก็ยังแวว ข่าวศึก ใจสังขร ยามนอนกอดนึก รักหัวข้าศึก มาฆ่า การปฏิเสธ มันไม่ประเสริฐ พี่กลัวจะเกิด สงคราม
อะไรจะไปเอามา
นึกว่าจะได้ฟัง ไม่กลัวภัย ห่วง ใจเพชร คุณพลเกตใจกล้า วินัยอำนาจชา ศาสนา เทิดทูนศรัทธา เช้า ค่ำ
เธองามประดุจ ดังเพชร ลงรักแม่เนตรนภา เราหมายจะเด็ด ดอกฟ้า เฝ้ารอเวลาเช้าค่ำ
ฝันขององค์ท่านให้เรานั้นรับใช้ เรานี้ก็จะไม่ขัดข้อง จะอยู่รับใช้ เป็นเกือกทองไม่เคยขัดข้องมองข้าม จะรักษา เกียรติ ประดับกายไม่ยอมให้ใคร ประนาม
ขอ เป็น เกลือทอง รองพระบาท เสียดายไม่อาจเบี่ยงบาย ตำแหน่งมี อยู่ก็ใหญ่ จะไม่ยอมให้ใคร เหยียบย่ำผมสร้างความดีไม่มีสะดุด ไม่ให้ มีจุด ด่างดำ มีความซื่อสัตย์ศักดิ์ศรี และมีความดีด้วยศักดา จะขอรับใช้ พระราชาใครนั้นอย่ามา คิดยาม หากใครเอาเปรียบก็ต้องบาปคนที่ใจหยาบระยำ
ขอบใจทุกคนมาก
ถวายบังคม
พี่ยังกลุ้มใจไม่หาย เกี่ยวกับเรื่องสารของชาวเขมร เจ้าเนี่ย คิดเห็นเป็นประการใดบ้างนะจ๊ะ
เจ้าพี่ตอบปฏิเสธเข้าไป ผมฉันคิดว่าทำถูกต้องแล้วล่ะเพคะ ลูกสาวเนตรนภาของเราจะยกให้ใครง่ายๆไม่ได้สมควรจะหวงแหนเอาไว้ศึกสงครามจะเกิดขึ้นก็เตรียมมือไว้รับศึกสิเพคะ
เจ้าพูดถูกและเจ้าล่ะ
เสด็จพี่เพคะ
เชิญ
เนตรนภาเนี่ยถึงจะไม่ใช่ลูกสาวของหม่อมฉันแต่หม่อมฉันก็รักยิ่งกว่าลูกของตัวเองจะยกให้ใครง่ายๆเนี่ยหม่อมฉันเลี้ยงมากับมือจะให้ใครง่ายๆเนี่ยหม่อมฉันก็ไม่ยอมคนหนึ่งแหละเพคะ
และเจ้าล่ะลูก เนตรนภา เจ้าคือตัวสำคัญ คิดเห็นเป็นประการใดบ้างล่ะลูกฮะ เจ้าอยากจะไปเมืองแผ่นดินเขาหรือไม่
ตัวหม่อมฉันเองได้นภา ยังไม่คิดอยากจะมีคู่หม่อมฉันอยากจะดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
เห็นไหมเพคะเสด็จพี่
และพวกเจ้าทหารทุกคนล่ะฮะ
และแล้วผาเมืองก็พาลูกชายครับช่วงนี้พบกับพระเอกดอกดินครับเปลี่ยนกับพระเอกฝรั่งเศส พระเอกน้องบิ๊กนะครับเปลี่ยนกับพระเอกคเนศอุมากรครับพี่น้อง
ไปเลยลูก
น้องเบลเปลี่ยนกับเบลบ้าครับ
สีทอง
ผมไม่เคยเข้าเมืองอ่ะ
ถึงเมืองหลวงแล้วลูกนะ ไม่เคยเข้าต้องเข้าลูกมาพ่อไม่ต้องกลัวนะลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อทำอะไรสีทองทำตามพ่อแล้วกัน
จะทำตามพ่อนะใคร
มาข้างหลัง อยู่ข้างหลังพ่อ
พ่อกูไง
ใครมึงสองคนเป็นใครเนี่ย แล้วคนเมื่อกี้ไปไหน
แล้ว
มาลูก
ล่ะ
ลุงตามมาไหม
แล้วไม่มาขึ้นเฝ้าแล้วเพคะ
ใช่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด
เกล้าหม่อมฉันมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว เอ๊ะเมื่อครู่นี้ พระองค์กำลังปรารภเรื่องอะไรอยู่นะพระเจ้าค่ะ
ก็สารของชาวเขมรนะสิ บัดเดี๋ยวนี้เขียนสารมาต้องการให้นภาเป็นคู่แต่งงาน แต่ว่าเราตอบสารกลับไปแล้วว่าไม่ตกลงเกรงนัก ว่าจะเกิดศึกสงครามขึ้น เจ้าคิดเห็นเป็นประการใดบ้างล่ะฮะ
เดี๋ยวพี่
ถ้าเป็นความคิดเห็นกับเกล้าหม่อมฉัน เกล้าหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ทำถูกต้องแล้ว
คนผาเมือง
แต่สิ่งที่จะตามมา
พ่อ ตามก่อนพ่อนี่
เชิญ
พ่อแล้ว
ไงซ้ายมือพ่อ
ตัง
เดี๋ยวพ่อมานะลูกครับ ขอเวลาสักครู่ครับ
นี่
ขอบคุณมากครับ
เวลาพ่อรับตังก่อน
ครับ
ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับพระเอกดอกดินครับเป็นพระเอกที่หล่อที่สวยที่สุดในคณะ
ครับ
เป็นพระเอกคนเดียวครับที่มีตูดเป็นโล่
ไม่ต้อง
มึงพูดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเชียร์กูมากไม่ต้องเชียร์มาก
ตูด งอนงอนพระคุณเนย พ่อนับวันแกเริ่มเหมือนไอ้เท่งนวลเลย ไอ้นั่นอะไรไอ้นั่น
เกิดนะ
มึงเคยโดนพ่อกูเตะป่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อเขากินไงเขากินเยอะ
เขาสมบูรณ์เนี่ย
เขาสมบูรณ์กินขี้บางทีพ่อ แกชอบเก็บหมักหมม
มึงต้องพูดมาก
รักพ่อ
ถ้าเป็นความคิดเกล้าหม่อมฉัน เกล้าหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ทำถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะแต่สิ่งที่จะตามมานั้น ก็คือศึกสงครามในเมื่อบ้านเมืองจะเกิดศึกสงครามขึ้นเกล้าหม่อมฉันคิดว่าเราต้องมีทหารที่ฝีมือดี
เจ้าคิดเห็นว่าการใดบ้าง
ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย
เขาเป็นใคร
เขาเป็นลูกชายกระหม่อมฉันเองมีชื่อว่าสิงห์ทองพระเจ้าค่ะ
อ๋อแล้วยังไงอะฮะ จะเอาลูกชายมาเป็นแม่ทัพฝีไม้ลายมือเป็นเช่นไรบ้าง
ฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงพระองค์ท่าน
ยังไง
กล้าหม่อมฉันหนุ่มๆเพียงไงนี่ลูกของฉันอย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะ
เรื่องหน้าตาน่ะฮะ
โอ้ยเรื่องหน้าตายังไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลย
ทำไม
มันยังถอดมาอย่างกับแพะกับแกะเลย
<laughs> แสดงว่าต้องเจ้าชู้แน่นอนนะสิท่าน
ได้ไงคำฉันว่าแล้วพระองค์ต้องว่าเจ้าชู้ยิ่งเรื่องเจ้าชู้เลยไม่มีใหญ่เลยพระองค์ท่าน
มันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวพูดจะหาว่าคุย
อ่ะ
เดี๋ยวคุยท่านหน่อย
เอาสักนิด
ปกติผู้ชายนะเห็นผู้หญิงก็ต้องชะไม้ชายตามองไอ้นี่ไม่มีกลัวได้อย่างนั้นแหละ เห็นผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านรีบปิดประตูหน้าต่างเอาหนังสือพระมาท่องเอาแต่พุทโธธัมโมสังโฆนะพุทธเจ้าค่ะ
วันนั้นผู้หญิงเดินผ่านบ้านกูเห็นร้องโอ้โหโอ้โหอยู่เลย
แหมเจ้าพี่
มองแต่ผู้หญิงมือ
นี่กูเชียร์ลูกกูอยู่
ไม่น่ามา
อยากเห็นเหลือเกิน
อ๋อ
คุยสรรพคุณขนาดนี้อยากเห็นไหมลูก
เอางี้แล้วกัน
แนะนำเลยเจ้าพี่
ขอรู้จักลูกชายเจ้าหน่อย
พระองค์อยากเห็นเลยพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
นั่งทางด้านซ้ายมือกล้ำใช่ไม่ชื่อว่าสิงห์ทอง
ขอให้สามพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าน้ำปลาตาหอยหลอด
เฮ้ย
ขายหอยหลอด
ไม่เกี่ยวกัน
ถวายบังคมพระเจ้าย่าด้วย
เอ้ย ไอ้
ใครอะ
ปากดี
ไม่ใช่
ใคร
เมียเรา
เมียเหรอ
เออ
ยังสวยอยู่เลย
พระมเหสี
ไม่เอสี เด็กอยู่เลย
รอเจ้ารอเจ้า
ปากดีนะ
สวยองค์หญิงสวย
เอา
ไปไหนล่ะเฮ้ย
เฮ้ย อย่าจับเรื่องเงินทองอย่าจับกัน
แม่เขารู้เปล่าว่ามึงมีน้องอ่ะ เด็ก
เฮ้ยน้องกูตายแล้ว
เอีย ฉันเลย
เจ้าเหรอที่ชื่อสิงห์ทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะนุ่นคนนู้นนุ่น
ช่วย
นี่คิ้วหนาเหมือนอีโต้ขว้างหมาเนี่ยคนนี้ นี่
นี่ตังร่วงหล่นเดี๋ยวเร็ว
อุ้ยโอ้โห อยู่กับหนูเถอะนะอย่าไปเลย
เจ้าหรือ ที่ชื่อว่าสิงห์ทอง
กระหม่อมฉัน ให้นามว่าสิงห์ทอง เป็นลูกชายผู้คนผาเมืองพี่ค่ะ
เอาละสิงห์ทองเป็นคำสั่งของเรา ให้เจ้าเงยหน้าพร้อมกับทำความเคารพ พระมเหสีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ราชธิดาเนตรนภา นั่นคือเนตรชนก
ขอว่าไทยพี่ค่ะ ทรงพระเจริญพี่ค่ะ
องค์เล็กเนตรชนก เนตรนภามองเขาหน่อยสิลูก
นางเอกใหม่
คิดอะไรเนี่ย
มองเห็นแม่สาวสวยสด เลยหันมากดตูดพ่อ
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
เนี่ย
อะไรอะ
กูยันโคมไปด้วย
อะไรพ่อ
ร้องแล้วมึง
หนูร้องไปตามกรหนูอะ
หน้าที่พระเอกเขามึงโจ๊กมึงต้องร้อง
เหรอ แล้วแต่
สวยอ่ะ
สวย
สวยติดแม่
โอ้ย
เห็นน้องสาวทัดเนตรทั้งสวยเด็ดโอ้ ประกายเพชร โจสวยจัง
นี่ประกายไฟ
ชมจังเลยนะ
เสมือนถูกนั่งจังงัง จะดูเรือนร่างทั่วทั่ว ทั้งสองนาง ปางเทศให้นาพ่องตายอ่ะ ดูโกอยู่เนี่ย ที่นาวเนตรนภา แม่เนตรชนก ก็งามตา ดูงามสง่า ยวนยั่ว
แม่กูจองนะ
พี่เปรียบดังชาย ที่ใครพึ่ง ได้มาถึงบึง ทองบัว
ลูกสาวเราเขินหน้าดูเลย ความสุข หวงละสิ
ไม่ต้องกลัวพี่พี่ไม่มีพิษมีภัยหรอก
แม่เยาวเรศ เนตรนภา
ใจจะละลาย
เมื่อส่งสายตาม งจ้อง ช่างถูกใจจริง สิงทองเมื่อเห็น เขามองจนทั่วเขา บอกบง ส่งเสียง หัวใจ ละลิก ละรวง
กระโถนไหม
เป็นอะไรไปคะเจ้าพี่
คืนแล้ว
พ่อไอชุดแดงใครนะ
ทหารเจ้า
ทหารเจ้าไงโอ้ยดูดิฟันหรือเล็บตีนก็ไม่รู้
มันหนาวลูกนี่
เอา
พระองค์ท่านเป็นยังไงพระเจ้าค่ะ อย่างนี้แล้วพระองค์จะรับเป็นทหารได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้น เราจะรับสิงห์ทองเป็นทหารณวันนี้เลย
รับเป็นทหารเลย
ถูกต้อง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยพระยะค่ะ
เจ้าสิงห์ทองเริ่มงานพรุ่งนี้เป็นวันแรก
นภาดีใจใช่ไหมลูก
แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ
นี่ค่ะ
พรุ่งนี้คือวันลอยกระทง ข้าพเจ้าชัยพรจะต้องเสด็จไปเป็นประธาน ในการลอยกระทงที่หนักน้ำ ในวันพรุ่งนี้เจ้าสิงห์ทอง มีหน้าที่อารักขาเรา พร้อมกับลูกสาวเราเข้าใจหรือไม่
เดี๋ยว
ลูกสาวพระองค์ท่านด้วย
สาวพงท่าน
ถูกต้อง
เดี๋ยวเมียพงท่านก็ของฉันดูแลเองพี่
คนไหนล่ะ
สองหน่อเลย
ดูเรียก
ขอสว่างพระทัยได้พระเจ้าค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นหน้าที่กล่าวของฉัน
ถ้าในเมื่อทุกคน
ก็พักแล้วก็เตรียมตัว
รู้หน้าที่ของตนเองไปพักผ่อนซะ
พะยะค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาพบกันที่นี่อีกครั้งเชิญจ้ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จประทับพระยะค่ะ
องค์หญิงชุดสีม่วงเป็นใบ้เหรอ ไม่พูดอะไรเลย
ดีใจด้วยนะ
เชิญเสด็จพระยะค่ะ
ไปลูก สิงห์ทอง พรุ่งนี้ทำงานแต่เช้ากลับบ้านก่อนลูกไป
กลับบ้านครับพ่อกลับบ้าน
ไป
ครับผม
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่เหนียวใครเลย
รูปร่างอย่างควายเลย
เฮ้ยกลับบ้านเถอะ
ไปดิ
ไปไปไปเดี๋ยวเช้ามาเดี๋ยวเช้า
ครับ